สวัสดีพี่น้องเอฟซี ผู้ถ่าเบิ่งฮานอยวันที่ 21 เนาะ มื้อนี้แก้มือได้แล้วพี่น้องเอ้ย แก้มือได้แล้ว แก้มือได้แล้ว เข้าสามน้อย เข้าเก่งๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ได้ดี ได้ดี คันมันไปนั่นก็ได้สองเด้งพี่น้องเอ้ย เข้าสองเด้ง เฉพาะกิจ ได้ 42 กับ 71 ได้ วิ่ง 2 วิ่ง 7 เนาะ ได้รูดสองเด้ง รับตั้งแต่เพิ่นนี่แล้ว เพิ่นผู้ว่าพิเศษนี่ บ่ค่อยทำงานนำหมู่จักเทื่อ เป็นขี้คร้านจั่งใดเนาะ พิเศษนี่ ยามหมู่นั่นกะเป็นพาหมู่นอนจั่งใดบุ พิเศษเนาะ ปกติก็มาแก้มือได้กะรูด 5 รูด 9 ก็ได้ 9 เนาะพี่น้อง ได้ 97 เนาะพี่น้องเนาะ เข้าอยู่เด้อ นี่เด้อ รูด รูด ติด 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 พี่น้อง ติด บาดนี้กะ VIP ก็ 5 4 5 รูด 4 รูด 5 ก็ติดสองเด้งพี่น้องเอ้ย ได้ 55 55 กับ 64 ติดรูดสองเด้ง สองเด้ง เป็นห้าเด้งนะพี่น้อง มื้อนี้แก้มือได้ แก้มือได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด ถากับดวงจันทร์ แก้มือได้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะ บ่แม่นว่าแต่ถากับดวงจันทร์ดอก ทุกคนที่ติดตามนั่นล่ะ มื้อวานนี้ได้น้อยเดียว พุ่นอยู่ปลายๆ ก็พุ่นเฉพาะกิจพุ่น มื้อนี้ได้สามน้อยพี่น้องเนาะ แก้มือได้เนาะ ทุกๆ คนนั่นล่ะ ผู้ติดตามฮานอยปู่ขุนก็ได้ บ่แม่นแต่ถากับดวงจันทร์ดอก ทุกคนเลย มื้อนี้คือแก้มือได้แล้วเนาะ เพราะว่าผู้สองคนนี่เคยก็รู้จักกันนะ ผู้อื่นบ่รู้จักบ่นั่นปานใด เพราะว่าสองคนนี่อยู่ในความรู้จัก ติดต่อกันอยู่บ่เซา ถากะซอยค่าสมุดปากกาอยู่ตลอดนะ ถา ขาประจำ เอาเด้อถาเด้อ ดวงจันทร์เด้อ ให้โชคหมาน ทำบุญก็ได้บุญแล้วเนาะ ทำมื้อนี้ก็ได้มื้ออื่น ตอบแทนกันโลด ทำบุญ ทำบุญแล้วก็ได้บุญแล้วเนาะพี่น้อง ได้ไว ทำเดี๋ยวนี้ได้มื้ออื่น ทำมื้อนี้ได้มื้ออื่น ไปตลอดเด้อ สองคนนี่ตั้งหลักดีๆ ปี 67 รวย เก็บสะสมไปเด้อ อ่ะ โอ้ หลายใหญ่ห่าง มากลับมาเก่งแล้ว ไปได้มื้อเดียวซั่นละ ฮานอยปู่บ่ไปโดนดอก พี่น้องก็อย่าเสียใจมื้อมันบ่เข้าเนาะ แต่ว่ามื้อเข้าหลายกว่ามื้อหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาเบิ่งบาดนี้ มื้อนี้วันที่ 22 เด้อ บัดนี้เด้อ จักหน่อยมันสิได้เบิ่งลาวกันแล้ว ลาวสิมาแล้ว ลาวพัฒนา เอาฮานอยก่อนพี่น้อง จัดฮานอยก่อน พี่น้องลาวก็สิถ้าเบิ่งเนาะ เอาจัดเลย จัดเลย ฮานอย จับคู่เลย พี่น้องถ้า 67 67 34 34 34 24 24 24 มีเจ็ดคู่พุ้นตัวนี้ 24 64 64 มีหกคู่เจ็ดคู่อยู่นี่แหละพี่น้อง บ่หลายปานใดดอก 64 แล้วก็ 41 41 41 29 29 แนะนำหมู่มาหลายๆ เด้อ ของปู่หลุดก็หลุดมื้อเดียวเท่านั้น มื้อรุ่นมาก็แก้มือได้แล้ว แก้มือได้ยาว อาทิตย์หนึ่งก็สิอยู่มื้อหนึ่ง 10 มื้ออยู่เทื่อหนึ่ง มื้อหนึ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ 30 วิ่ง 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 67 67 เข้าดี เข้าดีพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นแตกมื้อนี้ แต่ว่าก็ซ้ำแตกเลย สองเด้ง สองเด้ง แตกคักๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ แตกวิ่ง แตกวิ่ง เขาเอิ้นแตกวิ่ง กบเน้น 67 รอง 64 เห็นแล้วเด้อดวงจันทร์เด้อ ค่าสมุดค่าปากกา ให้โชคดีเด้อดวงจันทร์เด้อ โชคดีตลอด ทำบุญมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ละ ได้มื้ออื่นนี่ละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยต้องประสบผลสำเร็จ วันที่ 15 พฤษภา เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง สิ่งที่ขอไว้ก็ได้ เดี๋ยวปู่สิจัดให้เด้อ สำบายใจโลด เอ้า พอแล้วกะ เบิ่งพิเศษ พี่น้อง บาดนี่ พิเศษเป็นหยังคือหลับดีแต่พิเศษ หลับหมู่ก็บ่หลับนำ หมู่บ่หลับก็อยากอายหมู่ก็มาซั่นละ ก็ตื่นซั่นละเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ มักหลับ หมู่บ่หลับ หมู่ทำงานก็อยากอายหมู่ก็ตื่นซั่นละ อยากอายหมู่อยากอายพวกก็ตื่นเท่านั้นละ พิเศษเนี่ย จับคู่ คาตะนอน ยามใดมื้อใดก็ได้หลายมื้อแล้ว 23 29 23 29 20 20 82 82 90 90 94 94 วิ่ง วิ่ง 32 วิ่ง 32 32 วิ่งรูดพี่น้อง กลมเน้นกับ 32 ตัวรูดรองกับ 82 คิดเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ตัวรองนี่เป็นตัวรูดได้คือกัน บางเทื่อก็แตกเป็นตัวจ๋อ ตัวรอง บางมื้อก็เป็นตัวจ๋อเลย ปกติ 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 จับคู่ จับคู่ 70 70 67 67 มีจักคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเจ็ดคู่ตัวนี้ 67 60 60 60 60 78 78 จอกว้างเดียวเลย เปิดเผยดีขนาดเลยบาดนี้ 78 97 97 97 50 50 56 56 0 56 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ละ วิ่ง วิ่ง 70 วิ่ง 70 70 วิ่ง 70 วิ่ง 70 วิ่ง เป็นหยัง เป็นหยัง เบิ่ง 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 อย่าเข้ามาเบียด อย่าเข้ามาเบียด เฮ็ดเลขให้เพิ่นอยู่ กลมเด่น วิ่ง 70 กลมเด่น 70 นะ ยับออกก่อน ยับออกก่อน มันสิใจหายให้กันนี่ มันสิจะตีกันนี่ 70 รอง 97 ตัวกันเด้อนี่นะพี่น้องเด้อ 50 นี่ เอาให้สองโลด เอา เที่ยวนี่มันมีตัวนี้มาแจมนำ 50 มาแจมนำพี่น้อง 50 เข้ามานำ ให้สองตัวเลยตัวรอง เฮาจะสิให้สองตัวนี่ล่ะ สองคู่นี่ล่ะ VIP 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 จับคู่ 97 97 56 56 56 84 84 84 แล้วก็ 84 มีสามตัวบ่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกคู่ 84 84 แล้วก็ 76 76 76 69 69 934 34 แล้วก็วิ่ง เซียนวิ่งเซียนรูดอย่าลืมอย่าถิ่มเด้อ ตัวนี้นี่ตัววิ่งตัวรูดตัวรองนี่ นี่สิได้พาได้ป้ายแดง วิ่ง 97 วิ่ง 97 97 วิ่ง กลมเน้นกลมเด่น 97 รอง 76 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว จะได้เบิ่งลาวกันต่อแล้วเนาะ ลาวมาตามปกติแล้วล่ะ เอาอย่างเดียวเฮาบาดนี้ เอาทั้งลาวทั้งน้อย ทั้งลาว ลาวกลุ่ม ลาวรายวันก็มี ลาวรายวัน ลาวพัฒนาแล้วก็ต่อลาวรายวันเลย เฮาเอาอย่างเดียวมื้อนี้ สามรายการเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อ กดติดตามไว้ บอกหมู่บอกพวกเพื่อนฝูงไป ผู้ใดตามฮานอย ผู้ใดหาฮานอย หาหม่องแม่นๆ อันนี้ล่ะ พอแล้ว หลุดได้มื้อเดียวเท่านั้นล่ะ ไปหนีไกลเฮาบ่ได้ดอก ค่ารถบ่มี ฮานอยไปบ่ถึงเวียดนามดอก ค่าเฮาคือเก่า สกัดไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฮานอยมื้อนี้เฉพาะกิจ จับคู่วันที่ 22 เด้อ วันที่ 21 แตกไปแล้ว ชนะไปแล้ว ได้สามน้อยแล้ว สามน้อยมีห้าเด้งแล้วพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้คืออันวันที่ 22 ของมื้ออื่นเนาะ ของมื้ออื่น ของมื้ออื่น ว่ามันของมื้อนี้ ของมื้อนี้ชนะไปแล้ว ของมื้ออื่น ไปต่อเลย ลุยต่อ จับคู่แล้วเฉพาะกิจ 6 7 3 4 2 4 6 4 4 1 2 9 3 0 วิ่ง 6 7 พี่น้อง กลมเด่น 6 7 รอง 64 พิเศษ จับคู่ พิเศษนี่สำคัญ บ่ทำงานนำหมู่ บ่ค่อยทำงาน สิถืกไล่ออกอยู่พิเศษนี่เนาะ หมู่สิไล่ออกแล้ว 32 29 20 82 90 94 วิ่ง 32 กลมเน้น 32 รอง 82 ปกติ จับคู่ 70 67 60 78 97 50 56 วิ่ง 70 กลมเน้น 70 อันนี้รองสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ รอง 97 รอง 50 เด้อ คิดเอา อยากจัดตัวใดหนักๆ ก็จัดไปเลย ตามที่รองตามที่กลมแล้วเนาะ แต่ว่าตัวกลมอย่าทิ้ง ตัวรองก็บ่ทิ้ง บ่ทิ้งจักโตละไป ติดตามกันนิดๆ หน่อยๆ ไป VIP จับคู่ 97 56 84 67 69 34 วิ่ง 97 กลมเน้น 97 รอง 76 เอา มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเชียร์มาแชร์เด้อ มาติดตามกันไว้หลายๆ หลุดมื้อเดียวเท่านั้นละ บ่กล้าหนีจากเฮาไปไสดอก ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ มีโชคมีลาภกันหมดทุกคู่ทุกคน ถืกหวยรวยถืกกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ทุกมื้อไปเลย รายวันรายวัน ให้พี่น้องเอฟซีร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน มีเงินทองแน่นกระเป๋า ปีใหม่ก็ออกป้ายแดงกันมา สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แล้วเนาะ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี